สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพิจารณาเนื้อหาจากแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจนะคะ ชื่อว่ามรรคแปดกับชีวิตประจำวัน ซึ่งเป็นการพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์ถึงแก่นแท้ของหลักธรรมสำคัญในพุทธศาสนาเลยก็คืออริยมรรคมีองค์แปดแล้วก็เอ่อจะดูว่าเราจะเอามาปรับใช้กับชีวิตยุคนี้ที่มันทั้งเร็ว ทั้งซับซ้อนได้ยังไงบ้างค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือเอ่อสกัดเอาประเด็นสำคัญออกมานะคะ ข้อคิดดีๆ หรือตัวอย่างที่มันจับต้องได้ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ ไปเลยว่าหลักการพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องไกลตัว หรือว่าต้องปฏิบัติกันเฉพาะในวัด แต่ว่ามันสามารถเป็นแนวทางที่เป็นประโยชน์จริง ๆ ค่ะ ในการใช้ชีวิตประจำวันของเราเลย
ใช่ครับ หัวใจหลักเลยที่บทวิเคราะห์นี้พยายามจะสื่อออกมาก็คือการปลดล็อกศักยภาพของมรรคแปดนะครับ ให้เป็นเหมือนเครื่องมือที่ใช้งานได้จริงสำหรับทุกคนเลย ไม่ว่าจะมีพื้นฐานความเชื่อทางศาสนาหรือเปล่า โดยเน้นไปที่การลดความทุกข์ เพิ่มความเข้าใจ แล้วก็สร้างความสุขในชีวิตประจำวันนี่แหละครับ ผ่านการฝึกฝนในสถานการณ์จริง ๆ
น่าสนใจมากค่ะ แหล่งข้อมูลนี้เขาเริ่มต้นด้วยการชี้ให้เห็นถึงความเข้าใจผิดที่เจอบ่อยๆ ใช่ไหมคะ เกี่ยวกับมรรคแปดที่ว่าคนมักจะมองว่าเป็นเรื่องเคร่งครัด ยาก หรือว่าต้องเป็นผู้ปฏิบัติธรรมขั้นสูงเท่านั้นถึงจะเข้าใจได้
ถูกต้องครับ บทวิเคราะห์เริ่มต้นด้วยการทลายกำแพงความคิดนั้นก่อนเลย เขาอธิบายว่ามรรคแปดเนี่ยเอาจริง ๆ แล้วมันคือวิถีหรือเส้นทางนะครับ ที่ประกอบด้วยองค์ประกอบ แปด อย่างที่มันเกื้อหนุนกัน ไม่ใช่แบบกฎเหล็ก แปด ข้อที่ต้องทำตามให้ได้สมบูรณ์แบบทันที แต่มันเป็นการฝึกฝน การพัฒนา แล้วก็ปรับใช้ทีละน้อยๆในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละครับเอ่อในบทวิเคราะห์ใช้คำเปรียบเทียบเหมือนการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆอะครับ ที่ต้องอาศัยการฝึกฝน ต้องอาศัยความเข้าใจ ไม่ใช่แค่การท่องจำกฎเฉยๆ
อืม เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเป็นการเปลี่ยนมุมมองให้มันเข้าถึงง่ายขึ้นนะคะ แล้วในบทวิเคราะห์ได้ลงรายละเอียดไหมคะว่า องค์ประกอบแต่ละอย่าง หรือว่าอย่างน้อยบางอย่างที่สำคัญสำคัญเนี่ย จะเอามาใช้ในชีวิตจริงได้ยังไงบ้าง มีตัวอย่างชัดเจนไหมคะ
มีครับ มีการยกตัวอย่างที่เห็นภาพชัดเจนเลย โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับสัมมาทิฏฐิหรือความเห็นชอบ ซึ่งบทวิเคราะห์ไม่ได้เน้นแค่ความเชื่อทางศาสนานะครับ แต่ตีความในเชิงปฏิบัติเลย ว่ามันคือการพยายามมองเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง เห็นเหตุ เห็นผลของการกระทำและก็ความรู้สึกของเราเอง ตัวอย่างที่แหล่งข้อมูลยกมานะครับ ก็คือเรื่องความเครียดในที่ทำงาน บทวิเคราะห์ชี้ว่า สัมมาทิฏฐิในบริบทนี้ก็คือ การทำความเข้าใจต้นตอของความเครียดจริงๆอะครับ แทนที่เราจะไปโทษแต่ปัจจัยภายนอกอย่างเดียว เช่น หัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงาน อาจจะลองพิจารณาดูว่า เอ๊ะ มีส่วนไหนที่มันมาจากมุมมองของเรา หรือการตอบสนองของเราเองหรือเปล่า เช่น ความคาดหวังที่ไม่สมจริง ความกลัวว่าจะผิดพลาด หรือว่าการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น การมองเห็นตรงนี้ตามจริงเนี่ย ถือเป็นก้าวแรกเลยครับ ของการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ
อ๋อ ค่ะค่ะ การมองแบบนี้นี่เองที่ทำให้มันปฏิบัติได้จริง คือไม่ใช่แค่เรื่องนามธรรม แต่เป็นการกลับมาสำรวจความคิด มุมมองของเราเองในสถานการณ์ที่เราเจอทุกวัน แล้วเรื่องสัมมาวาจาหรือการพูดชอบล่ะคะ บทวิเคราะห์มีมุมมองที่น่าสนใจยังไงบ้าง เพราะเรื่องคำพูดนี่ อืม มันกระทบกระทั่งกันง่ายมากเลยนะคะ ในชีวิตประจำวัน
เรื่องสัมมาวาจาบทวิเคราะห์ให้ความสำคัญมากครับ แล้วก็ขยายความไปไกลกว่าแค่การไม่พูดโกหก ส่อเสียด คำหยาบหรือเพ้อเจ้อนะครับ แต่เน้นไปที่เจตนาแล้วก็ผลกระทบของคำพูดเป็นสำคัญเลย แหล่งข้อมูลยกตัวอย่างการสื่อสารในครอบครัวครับ เช่นการพูดคุยกับลูกวัยรุ่น บทวิเคราะห์ชี้ว่า แม้เราจะไม่ได้โกหกนะ แต่ถ้าพูดด้วยน้ำเสียงตำหนิ หรือใช้คำพูดที่มันบั่นทอนกำลังใจ อันนี้ก็ถือว่ายังไม่เป็นสัมมาวาจาในความหมายที่สมบูรณ์ เพราะมันสร้างความทุกข์ให้ทั้งคนพูดแล้วก็คนฟังด้วย สัมมาวาจาในมุมมองของบทวิเคราะห์นี้ก็เลยรวมถึงการเลือกใช้คำพูดที่สร้างสรรค์ ให้กำลังใจ สื่อสารอย่างตรงไปตรงมาแต่ก็ด้วยความเมตตา และที่สำคัญคือ การฟังอย่างตั้งใจครับ ซึ่งอันนี้บทวิเคราะห์เชื่อมโยงกับการฝึกสติด้วย ก่อนที่เราจะพูดอะไรออกไป
การเน้นที่เจตนาและผลกระทบนี่น่าสนใจจังเลยค่ะ มันทำให้เราต้องคิดมากขึ้น ใคร่ครวญมากขึ้นก่อนจะพูดอะไรออกไป ไม่ใช่แค่ดูว่าผิดศีลข้อไหน แต่ดูว่าคำพูดเรามันสร้างประโยชน์หรือสร้างปัญหากันแน่ แล้วมีการพูดถึงเรื่องการกระทำหรือสัมมากัมมันตะบ้างไหมคะในแง่ของชีวิตประจำวัน
สัมมากัมมันตะหรือการกระทำชอบ บทวิเคราะห์ตีความในแง่ของการกระทำที่ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ทั้งทางตรงทางอ้อมเลยครับ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การไม่ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกามเท่านั้น แต่รวมถึงการกระทำเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันด้วย ตัวอย่างหนึ่งที่บทวิเคราะห์ยกมาคือ การขับรถบนท้องถนนครับ การกระทำที่ไม่เบียดเบียนในที่นี้ก็อาจจะหมายถึงการขับรถอย่างมีน้ำใจเคารพกฎจราจร ไม่ปาดหน้าหรือขับจี้ท้ายรถคันอื่น เพราะการกระทำเหล่านี้แม้จะดูเล็กน้อยนะครับ แต่มันก็สร้างความเครียด ความหงุดหงิด แล้วก็อาจจะนำไปสู่อุบัติเหตุได้ ซึ่งก็เป็นการเบียดเบียนทั้งตัวเองและก็ผู้อื่น หรือแม้แต่ในเรื่องการบริโภค บทวิเคราะห์ก็ตั้งคำถามให้เราคิดนะครับว่า การเลือกซื้อสินค้าของเราเนี่ยมันไปสนับสนุนธุรกิจที่เอาเปรียบแรงงาน หรือทำลายสิ่งแวดล้อมหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้ก็เชื่อมโยงไปถึงสัมมาอาชีวะ หรือการดำรงชีพชอบด้วยครับ
โหลึกซึ้งกว่าที่คิดนะคะ มันเชื่อมโยงไปถึงการกระทำในชีวิตประจำวันที่เราอาจจะไม่เคยนึกเลยว่าเกี่ยวข้องกับหลักธรรม การขับรถ การซื้อของ แสดงว่าบทวิเคราะห์นี้พยายามทำให้เห็นจริง ๆ ว่าธรรมะมันอยู่ในทุกขณะเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ นั่นคือแก่นสำคัญเลย บทวิเคราะห์พยายามชี้ว่ามรรคแปดไม่ใช่สิ่งที่ต้องทำแยกต่างหากจากชีวิต แต่มันคือคุณภาพที่เราสามารถใส่เข้าไปในทุกกิจกรรมที่เราทำอยู่แล้ว ตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอนเลย ซึ่งก็นำไปสู่องค์ประกอบที่สำคัญมากอีกอย่าง ที่บทวิเคราะห์เน้นย้ำเลยคือ สัมมาสติ หรือความระลึกชอบครับ
เรื่องสตินี่เป็นที่นิยมพูดถึงกันมากเลยนะคะในปัจจุบัน บทวิเคราะห์นี้มีมุมมองเกี่ยวกับสัมมาสติในบริบทของมรรคแปดที่แตกต่าง หรือว่าเสริมจากแนวคิด mindfulness ทั่วไปยังไงบ้างคะ
ครับ บทวิเคราะห์ยอมรับนะครับว่าแนวคิด mindfulness ที่แพร่หลายในตะวันตกเนี่ยมีประโยชน์มาก ในการช่วยลดความเครียดเพิ่มสมาธิ แต่ก็ชี้ให้เห็นว่าสัมมาสติในมรรคแปดมีความหมายที่กว้างและลึกกว่านั้น คือไม่ใช่แค่การรู้ตัวว่ากำลังทำอะไร หรือรู้สึกอะไร แต่เป็นการรู้ตัวด้วยความเข้าใจที่ถูกต้องคือสัมมาทิฏฐิ และความตั้งใจที่ถูกต้องสัมมาสังกัปปะด้วยครับ ตัวอย่างเช่น การรู้ตัวว่ากำลังโกรธเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งของสติ แต่สัมมาสติที่สมบูรณ์คือ การรู้ตัวว่าโกรธ แล้วก็เข้าใจด้วยว่าความโกรธนี้เกิดจากเหตุปัจจัยอะไร อันนี้คือสัมมาทิฏฐิ และมีความตั้งใจที่จะไม่ทำร้ายตัวเองหรือผู้อื่นด้วยความโกรธนั้น อันนี้สัมมาสังกัปปะ แล้วก็พยายามจัดการกับความโกรธด้วยความเพียรที่ถูกต้องสัมมาวายามะครับ บทวิเคราะห์ยกตัวอย่างง่ายๆ ในชีวิตประจำวันเลย เช่น การเช็คโทรศัพท์มือถือ เราอาจจะรู้ตัวนะครับว่ากำลังหยิบมือถือขึ้นมาดู แต่สัมมาสติคือการรู้ตัวถึงแรงกระตุ้นที่ทำให้อยากหยิบ รู้ตัวถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นขณะไถหน้าจอ เช่น เบื่อ กังวล หรือเพลิน ตัวแบบนี้จะช่วยให้เรามีอิสระในการเลือกที่จะตอบสนองต่อแรงกระตุ้นนั้น แทนที่จะทำไปตามความเคยชินครับ
เข้าใจชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ สัมมาสติในมรรคแปดนี้มันเชื่อมโยงกับองค์ประกอบอื่น ๆ อย่างแยกไม่ออกเลยจริง ๆ ไม่ใช่แค่เทคนิคผ่อนคลาย แต่เป็นเครื่องมือในการพัฒนาปัญญาและความเข้าใจชีวิตจริง ๆ แล้วในส่วนของการวิเคราะห์ที่ชื่อแหล่งข้อมูลระบุไว้ มีประเด็นไหนที่บทวิเคราะห์นี้เจาะลึกเป็นพิเศษไหมคะ เช่น ความท้าทายหรือว่าข้อควรระวังในการนำไปปฏิบัติจริง
มีการวิเคราะห์ถึงความท้าทายอยู่หลายประเด็นครับ ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือ การวิเคราะห์เรื่องสัมมาวายามะ หรือความเพียรชอบ บทวิเคราะห์ชี้ว่า คนมักเข้าใจผิดว่าความเพียรคือการฝืนทำสิ่งที่ไม่ชอบ หรือการบีบคั้นตัวเอง แต่จริง ๆ แล้ว สัมมาวายามะ คือความเพียรที่สมดุลและมีปัญญาครับ บทวิเคราะห์อธิบายว่า สัมมาวายามะประกอบด้วยสี่ส่วน คือเพียรป้องกันอกุศลที่ยังไม่เกิด เพียรละอกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว เพียรสร้างกุศลที่ยังไม่เกิด และเพียรรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้วให้เจริญงอกงาม ความท้าทายที่บทวิเคราะห์ชี้ให้เห็นคือ คนส่วนใหญ่มักจะเน้นแต่การละหรือป้องกันสิ่งที่ไม่ดี เช่นพยายามเลิกนิสัยที่ไม่ดี แต่ลืมให้ความสำคัญกับการสร้างและรักษาสิ่งที่ดีครับ เช่น การฝึกความเมตตา การหาเวลาทำสิ่งที่ตัวเองรักและมีคุณค่า นอกจากนี้บทวิเคราะห์ยังเตือนด้วยว่า ความเพียรที่ไม่ประกอบด้วยปัญญาสัมมาทิฏฐิ และสติสัมมาสติเนี่ยอาจกลายเป็นความเครียดเครียด หรือการยึดติดในเป้าหมายจนสร้างความทุกข์มากกว่าเดิมได้ เช่นการตั้งใจทำงานหนัก อันนี้คือความเพียร แต่ทำไปเพราะความโลภอยากได้เงินมากๆ หรือเพราะความกลัว อันนี้คือขาดสัมมาทิฏฐิและสัมมาสังกัปปะ ก็อาจนำไปสู่ภาวะหมดไฟได้ครับ บทวิเคราะห์จึงเน้นเรื่องความสมดุล และความเข้าใจในเจตนาของความเพียรนั้นๆ
การวิเคราะห์เรื่องความเพียรนี่สำคัญมากเลยค่ะ เพราะหลายคนน่าจะเคยติดกับดักของการพยายามมากเกินไปจนเป็นทุกข์เสียเองนะคะ แล้วมีประเด็นวิเคราะห์อื่น ๆ อีกไหมคะ เช่น การเชื่อมโยงกับแนวคิดสมัยใหม่ หรือการตอบคำถามที่คนยุคนี้อาจจะสงสัย
อีกประเด็นที่บทวิเคราะห์ให้ความสำคัญคือ การตีความสัมมาอาชีวะ หรือการดำรงชีพชอบ ให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ครับ บทวิเคราะห์ระบุว่าไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องลาออกจากงานที่ไม่ชอบ หรือต้องทำงานที่เกี่ยวกับศาสนาเท่านั้น แต่หมายถึงการพยายามประกอบอาชีพ หรือทำงานด้วยความซื่อสัตย์ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่คดโกง และพยายามหาทางใช้ทักษะความสามารถของเรา ในการสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมเท่าที่จะทำได้ แม้ในงานที่ดูธรรมดาก็ตามครับ บทวิเคราะห์เชื่อมโยงเรื่องนี้กับแนวคิดเรื่อง work-life integration และก็การหาความหมายในการทำงาน โดยเสนอว่าการนำหลักสัมมาอาชีวะมาปรับใช้ อาจช่วยให้เรามองงานในมุมที่ต่างออกไป ไม่ใช่แค่การหาเงิน แต่เป็นการฝึกฝนตนเอง การสร้างคุณค่า และการมีส่วนร่วมในสังคม ซึ่งอาจช่วยลดความรู้สึกแปลกแยก หรือความเบื่อหน่ายในงานได้ครับ
การตีความแบบนี้ทำให้หลักธรรมดูไม่สุดโต่งเลยนะคะ แล้วก็นำไปปรับใช้ได้จริงกับคนส่วนใหญ่เลย ไม่ว่าเราจะทำงานอะไรอยู่ก็ตาม เหมือนเป็นการเปลี่ยนมุมมองที่มีต่องานที่เราทำอยู่แล้ว
ใช่ครับ บทวิเคราะห์พยายามเน้นย้ำตลอดเลยว่ามรรคแปดไม่ใช่สูตรสำเร็จตายตัวนะครับ แต่เป็นกรอบแนวคิดที่เราสามารถนำมาใคร่ครวญแล้วก็ปรับใช้ให้เหมาะสมกับบริบทและสถานการณ์ของแต่ละคนได้จริง การวิเคราะห์ในที่นี้ก็เลยรวมถึงการกระตุ้นให้ผู้อ่าน ลองนำหลักการเหล่านี้ไปทดลอง และก็สังเกตผลด้วยตนเองในชีวิตประจำวันครับ
พอจะสรุปได้ไหมคะว่า แก่นสารหลักหรือ Key Takeaway ที่สำคัญที่สุด ที่บทวิเคราะห์มรรคแปดกับชีวิตประจำวันนี้ต้องการสื่อสารถึงผู้อ่านคืออะไรคะ
ผมคิดว่าแก่นสารหลักคือมรรคแปดเป็นเส้นทางแห่งการฝึกฝนที่มันมีชีวิตชีวาและต่อเนื่องนะครับ ไม่ใช่จุดหมายปลายทางที่ต้องไปให้ถึงอย่างสมบูรณ์แบบ แต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เรานำทางชีวิตประจำวันอันซับซ้อนนี้ได้อย่างมีสติมากขึ้น มีความเข้าใจในตนเองและผู้อื่นมากขึ้น และสัมผัสกับความสงบสุขภายในได้มากขึ้น แม้จะยังต้องเผชิญกับความท้าทายและความไม่แน่นอนต่างๆ ของชีวิตอยู่ครับ บทวิเคราะห์เน้นว่าประโยชน์ที่ชัดเจนที่สุดของการนำมรรคแปดมาใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยคือการลดความขัดแย้งภายในใจ ลดปฏิกิริยาตอบสนองต่อสิ่งเร้าด้วยอารมณ์ลง แล้วก็เพิ่มความสามารถในการตัดสินใจอย่างรอบคอบและมีเหตุผลมากขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้ส่งผลดีต่อทั้งความสัมพันธ์ การทำงานและก็สุขภาพจิตโดยรวมเลยครับ
ฟังดูเป็นแนวทางที่ให้ความหวังแล้วก็ทำได้จริงนะคะ ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันหรืออุดมคติที่ไกลเกินเอื้อม แต่เป็นการฝึกฝนตนเองในทุกๆวันเลย
ถูกต้องครับ และบทวิเคราะห์ก็ไม่ได้บอกว่ามันง่ายนะฮะ แต่ชี้ให้เห็นว่าเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ และคุ้มค่าที่จะลองฝึกฝนดู เพราะผลลัพธ์คือคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ความสุขชั่วคราวครับ
ขอบคุณมากค่ะสำหรับการพาเราลงลึกในเนื้อหาของมรรคแปดกับชีวิตประจำวันในวันนี้นะคะทำให้เห็นภาพชัดเจนเลยว่า หลักธรรมเก่าแก่นี้ยังคงทรงพลัง แล้วก็เกี่ยวข้องกับชีวิตเราในปัจจุบันได้ยังไงบ้าง สรุปได้ว่าแหล่งข้อมูลนี้ชวนให้เรามองมรรคแปดเป็นเหมือนเอ่อชุดเครื่องมือหรือทักษะชีวิต ที่เราสามารถหยิบมาใช้ได้ทุกวัน เพื่อรับมือกับความวุ่นวาย สร้างความเข้าใจแล้วก็ค้นพบความสงบสุขในใจเราเองได้
ใช่เลยครับ และถ้าจะมีอะไรให้ลองนำไปขบคิดต่อ บทวิเคราะห์นี้ดูเหมือนจะทิ้งท้ายด้วยแนวคิดที่ว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง มันเริ่มจากการลงมือทำเล็กๆ น้อยๆนี่แหละครับ บางทีอาจจะลองเลือกองค์ประกอบหนึ่งของมรรคแปดที่ฟังดูน่าสนใจ หรือท้าทายที่สุดสำหรับตัวเองในตอนนี้ แล้วลองนำไปสังเกตหรือทดลองใช้ในสถานการณ์จริงสักหนึ่งวันหรือหนึ่งสัปดาห์ เช่น ลองสังเกตคำพูดของตัวเองเวลาสื่อสารกับคนใกล้ชิด สัมมาวาจา หรือลองฝึกรู้ตัวกับลมหายใจสักครู่เมื่อรู้สึกเครียด สัมมาสติ บทวิเคราะห์เสนอว่าการทดลองและเรียนรู้ด้วยตนเองแบบนี้ คือหัวใจของการทำให้มรรคแปดมีชีวิตขึ้นมาในชีวิตประจำวันของเราจริง ๆ ครับ
เป็นการบ้านที่น่าสนใจแล้วก็ทำได้จริงเลยค่ะ ไม่ต้องรอให้พร้อมสมบูรณ์ แต่เริ่มจากจุดเล็ก ๆ ที่เราทำได้เลย และนั่นคือทั้งหมดสำหรับการพิจารณาเนื้อหาในครั้งนี้ค่ะ